บทที่ยี่สิบสี่ เสื้อไหมตัวน้อยเนื้อบางเบาเผยให้เห็นเอี้ยมบางทรงสีชมพูปักดิ้นทองยิ่งขับให้ผิวของนางขาวดุจหิมะร่องเนินอวบอิ่มกระชับคล้ายจะปรากฏให้เห็นทั้งลำคอและแนวกระดูกไหปลาร้าที่สะสวยเบื้องล่างเป็นกางเกงกางเกงผ้าไหมปักลายกุหลาบด้วยไหมสีชมพูเน้นให้เห็นรูปร่างอรชรแม้ว่าท้องจะไม่เบนลาบแล้วแต่ก็ให้ความรู้สึกอ่อนโยนสง่างามเท้าหยกขาวนุ่มประดุจเต้าหู้หิมะเนื้อเนียนละเอียดเดิมก็งดงามไปที่ตกตะลึงของผู้คนเมื่อรวมกับท่าทีเกียจค้านที่เผยให้เห็นผ่านการเคลื่อนไหวและความโค้งขึ้นเล็กน้อยของมุมปากที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนั้นก็เพิ่มความงามพิมพ์เพลาได้อีกหลายส่วน เขายังดูไม่พอป๋อเพียวเมี่ยวก็ซ่อนร่างกายเอาไว้มิดชิดอย่างไร้ร่องรอยบนใบหน้าไม่มีความขลาดกลัวแม้แต่น้อย ผู้บัญชาการบุกเข้าห้องหอของข้าไม่ทราบว่ามีอะไรชี้แนะ ปูชงหลงเก็บงำความผิดหวังในพริบตานางเป็นหญิงงามจริงๆมาถามเจ้าหนึ่งเรื่อง ไปตะวันตกเฉียงเหนือเที่ยวหนึ่งหนทางยากลำบากฝ่าบาทเห็นเขาสร้างผลงานจึงคืนตำแหน่งผู้บัญชาการและเงินเดือนให้แน่นอนว่าในใจเขาแอบยินดีไม่ว่าอย่างไรฝ่าบาทก็คงขาดเขาไปไม่ได้คืนของที่เดิมเป็นของเขากลับมาอย่างง่ายดายต่อมาได้รับเทียบเชิญของเซิ่งเจิ้งอ๋องพอรู้ว่าคู่สมรสของเขาเป็นใครความคิดที่ยังวนเวียนในหัวก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งสตรีที่พบในอำเภอไปฮาวาในวันนั้นหลังจบเรื่องเขาย้อนคิดขึ้นมายิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยตัวตนของนางคาดไม่ถึงว่ายามนั้นถูกงานหลวงรบกวนนางกลับแปลงร่างกลายเป็นภรรยาของจินเจ้าเอ๋อเสียแล้วหากนางเป็นคนผู้นั้นที่เขาคิดไว้เขาไม่ยินยอมให้นางแต่งกับคนอื่นอย่างเด็ดขาดนี่เป็นเรื่องที่เขาทนรับไม่ได้ ข้าล้างหูรอฟังอยู่เจ้าปีศาจฆาตกรที่ไม่เห็นค่าของชีวิตคนได้ยินมาว่าเขาก็คือดาบเล่มหนึ่งของฮ่องเต้เรื่องสกปรกเรื่องที่ไม่อาจให้ใครรู้เห็นล้วนเป็นเขาที่ไปสะสางคนเช่นนี้นางไม่คิดจะมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเขา งานแต่งงานของเจ้ากับเซิ่งเจิ้งอ๋องไม่ใช่ว่าล้มเลิกไปแล้วหรือ เพราะอะไรถึงแต่งกับเขา สำหรับเขาแล้วผู้หญิงมีประโยชน์ให้ใช้งานสำคัญกว่าความสามารถหรือว่าหน้าตาสวยงามมากมายนักแต่หญิงผู้นั้นที่เขาตามหาเป็นผู้หญิงที่มีทั้งความสามารถและความงาม ป่อเพียวเมียวอยากจะกรอกตากรีดร้องขึ้นฟ้าเสียให้ได้ นี่ไม่ใช่เป็นเพราะท่านผู้บัญชาการหรอกหรือ หากในอำเภอไปฮาวาไม่มีการสั่งการให้คนรอบวางยาเขาจะตั้งท้องได้อย่างไร ไหนเลยจะต้องแบกรับความกดดันที่ต้องคลอดลูกทั้งยังไม่แต่งงานจะต้องแต่งงานกับพ่อของเด็กนี่ไม่ใช่ผลงานชั้นยอดของท่านหรอกหรือ ปูฉงหลงนึกขึ้นได้ แท้จริงแล้วก็เป็นเช่นนี้เอง เขาหัวเราะพูดขึ้นอย่างน่าไม่อายจะว่าไปแล้วข้าก็เป็นพ่อสื่อของเซิ่งเจิ้งอ๋องนะสิ ใช่แล้วหากไม่มีการจับคู่ของผู้บัญชาการอ๋องอย่างข้าจะได้ยอดภรรยาเช่นนี้จากที่ใดกัน กลับจากส่งเสด็จเขาก็พบว่าด้านนอกมีองครักษ์และสาวใช้สลบไปทั่วจินจั่วเอ๋อไปยังห้องหอว่องไวดุจพายุผลักประตูเปิดออกพอเห็นสถานการณ์ชัดเจนพูดตามจริงเขาถอนใจด้วยความโล่งอกแต่ยังมีท่าทางหวาดระแวงปูชงหลงคิดไม่ถึงว่าจินจั่วเอ๋อจะกลับมารวดเร็วเช่นนี้เขายังมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้ถามเมฆทะมึนเข้าครอบงำในดวงตาเขาความคิดสลับซับซ้อนลอยเข้าไปในห้วงความคิดของเขาทันทีเขาประเมินสถานการณ์รับรู้ว่าตนเองมุทะลุเกินไปเสียแล้ว ผู้บัญชาการไม่ดื่มสุราอยู่ด้านนอกกลับมาที่ห้องหอทั้งยังอาศัยโอกาสที่ข้าไม่อยู่ทำร้ายข้ารับใช้ด้านนอกจนสลบ กล่าวอย่างน่าฟังก็คือผู้บัญชาการไม่เคารพกฎเกณฑ์กล่าวอย่างน่าเกลียดก็คือ ไม่เห็นอ๋องอย่างข้าอยู่ในสายตา จินจั่วเอ๋อใบหน้าเย็นชาแววตาเยียบเย็นดุจคมมีดเพียงชั่วขณะดวงตาของผู้ชงหลงปรากฏอารมณ์มากมายผู้ที่รู้จักมองสถานการณ์ให้ออกถึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ว่าข้าดื่มสุรารสดีของจวนอ๋องมากไปหรอกหรือคิดจะไปห้องสุรากลับเดินผิดทางบุกเข้าห้องหอของท่านอ๋องข้าถูกพายุทรายของตะวันตกเฉียงเหนือกระหน่ำเสียจนเลอะเลือนเสียแล้ว คนหนึ่งเป็นจอมวางแผนอีกคนมีแผนลับอยู่ในใจจะปรับมือกันเป็นเพียงชั่วลมหายใจเท่านั้นปูฉงหลงรู้ว่าเขาคงถามอะไรไม่ได้อีกถึงแม้จะถามจนได้เรื่องนางก็แต่งงานไปแล้วในท้องยังมีครรภ์อีกผู้หญิงเช่นนี้ไม่ได้มาก็ช่างเถิดผู้หญิงในฝันของเขาคนนั้นก็ให้มีชีวิตอย่างสวยงามในฝันของเขาก็แล้วกันเขามาถึงโลกที่ให้เขาได้มีโอกาสแสดงฝีมือเรียกลมเรียกฝนได้วันนี้อยากฆ่าใครก็สามารถฆ่าได้ใครไม่เชื่อฟังก็ทำให้คนนั้นหายไปในยุคไปจี้นี้เขาอยากได้สิ่งใดแล้วไม่ได้กันบนโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับชื่อเสียงเงินทองอย่างอื่นก็แค่หมอกควันที่ผ่านสายตาถ้าหากนางอยู่ที่นี่ด้วยต้องช่วยเขาได้อีกแรงสองคนย่อมเป็นที่หนึ่งในใต้หล้า ทว่าแม้ว่าเขาจะเป็นดาบของฮ่องเต้อำนาจก็ยังไม่เพียงพอที่จะโค่นล้มเซิ่งเจิ้งอ๋องนี่เป็นเรื่องที่ทำให้เขาหงุดหงิดที่สุดหากวันนี้ยั่วโมโหเซิ่งเจิ้งอ๋องอนาคตก็จะมีขวากหนามเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้นเขาวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นปูฉุงหลงหัวเราะเดินจากไปอย่างรู้ทันสถานการณ์ แม้แขกไม่ได้รับเชิญผู้นี้ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายอะไรขึ้นมาจริงๆแต่มาสร้างเงามืดในวันมงคลทำให้คนอึดอัดยิ่งนัก เจ้าปีศาจร้ายนี่ทำอะไรเจ้าหรือไม่ เขาเดินเข้ามาถามอย่างใส่ใจ นางถอนหายใจออกมา ร่างกายที่ตึงเครียดไปทั่วทั้งตัว ราวกับพบศัตรูตัวฉกาจอ่อนยวบลง นั่งลงบนเตียงช้าๆ หนก่อนตอนที่เขาไล่จับโจร ข้าเคยพบเขาครั้งนั้นแค่ครั้งเดียว คิดไม่ออกเลยว่าเขาบุกเข้าห้องหอมมาคิดจะทำอะไร เจ้านี่เป็นคนต่ำช้าถึงที่สุด ที่พวกเรากลายเป็นสามีภรรยา ไม่ใช่เพราะมันวางยาหรอกหรือ เขานั่งลงข้างปอบเพียวเมียว โอบไหล่บางของนางเป็นการปลอบโยน ภายหลังในราชสำนัก ท่านต้องระวังเขาให้มาก ผู้ชงหลง เทพมรณะ ที่ฆ่าทั้งบ้านทำลายทั้งตระกูลผู้นี้ ไม่มีสิ่งใดให้ต้องกลัว ถ้าจะให้พูด เพียงทำให้เขาสูญเสียความน่าเชื่อถือต่อฝ่าบาท เขาก็ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น อืม เจ้าพักผ่อนก่อนเถิด ข้าไปจัดการธุระข้างนอกสักหน่อย ไปไม่นานก็กลับ ตั้งแต่เมื่อใดกันที่องครักษ์ของจวนอ๋องอ่อนแอถึงเพียงนี้ ชักจะขี้เกียจกันเกินไปแล้ว ส่งไปที่ค่ายใหญ่นอกเมืองหลวง รับการฝึกซ้อมพิเศษค่อยกลับมาก็แล้วกัน ตอนที่จินจั่วเอ๋อกลับมาอีกครั้ง อ๋อเพียวเพียวก็นอนหลับไปแล้ว เดิมทีคิดว่าเคยชินกับความงามของนางแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะถูกผิวเย็นดุจหยก และอ่อนนุ่มดุจหิมะของนาง ทั้งใบหน้าไทยที่ตินั้นทำให้ชะงักชะงันเสียได้ จินจั่วเอ๋อยิ่งมองก็ยิ่งรัก มองเช่นไรก็ไม่พอ มองดูผิวพรรณที่ราวกับจะคันน้ำออกมาได้ เขาก็คิดอยากจะรังแก คืนนี้เป็นคืนแต่งงานของพวกเขา ค่ำคืนแต่งงานหนึ่งเคอรำค่าดุจทองพันช่าง เขาจะปล่อยนางไปดีหรือไม่ปล่อยดี แม้ปอบผิวไม่จะง่วงงุน แต่สัมผัสที่หกที่เฉียบแหลมก็ยังสัมผัสได้ว่า สายตาที่เขามองนาง เหมือนกับสุนัขจิ้งจอกมองกระต่ายน้อยอย่างไรอย่างนั้น รวมกับระยะห่างที่ใกล้เกินไป นางสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของเขาอย่างชัดเจน หัวใจของนางก็เต้นเร็วแรง วันที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง นางมึนงงไม่ได้สติ ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น วันนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนแต่งงานของนาง หญิงคนใดร่วมหอกับสามีในค่ำคืนแรก จะไม่ตื่นเต้นกัน อีกอย่างตอนนี้นางตั้งครรภ์อยู่ หรือว่าเขาคิดจะทำการอะไร ที่ต่ำช้าอย่างนั้นหรือ จู่ๆลมหายใจของนางก็เปลี่ยนไป จินจั่วเอ๋อไหนเลยจะมองไม่ออกว่านางแกล้งหลับ จึงนอนลงข้างๆนางอย่างเงียบเชียบ ข้ามีเรื่องหนึ่งไม่เข้าใจ ยายฝ่าบาทจึงเรียกท่านว่าท่านอา สายตาที่เขามองมาเช่นนั้นทำให้นางเหงื่อออกท่วมตัว นางต้องพูดอะไรสักอย่างเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเขา ท่านทวดของข้าเป็นขุนนางผู้มีความชอบในการบุกเบิกแผ่นดิน แต่ก่อนที่ปฐมจักรพรรดิจะขึ้นครองราชย์สังหารหมู่ขุนนางผู้มีความชอบ ท่านทวดได้เกษียณและหลบเข้าป่า ฮ่องเต้องค์ต่อมา พยายามตามหาท่านทวดของข้า แต่ท่านทวดของข้าอายุมากแล้ว ในใจคิดแต่อยากสงบสุขในยามชรา จึงได้แนะนำท่านปู่สู่ราชสำนัก ท่านพ่อของข้ากลายเป็นสหายร่วมเรียนของเหล่าองค์ชาย และเพื่อนเล่นด้วยกัน ภายหลังสนับสนุนองค์ชายองค์กรขึ้นของราชบัลลังก์ แต่เล็กข้าเติบโตในวังหลวง วังหลวงก็เสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของข้า พอข้าอายุสิบเอ็ด ฮ่องเต้องค์กรก็สวรรคต ข้ากับฮ่องเต้องค์กรแม้ในนามจะเป็นผู้ปกครองและขุนนาง แต่ก็มีความรู้สึกดุจดังพ่อและพี่ชาย ก่อนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนจะสวรรคตได้เรียกให้เขาเข้าไปที่หน้าแท่นพระบรรทม กำชับให้เขาช่วยเหลือฮ่องเต้องค์มาอย่างเต็มที่ คืนนั้นฮ่องเต้องค์กรยังให้พระราชโองการและพระหัตถ์ของเขามาหนึ่งฉบับ เขาหวังเหลือเกินว่าพระราชโองการและพระหัตถ์ฉบับนั้นจะไม่ถูกนำมาใช้ตลอดไป มีหูตาไปทั่วล่าแล้วอย่างไร เป็นขุนนางขั้นสูงสุดแล้วอย่างไร เหนือหัวยังมีราชวงศ์ มิอาจทำใจได้ทุกเรื่อง ฮ่องเต้องค์กรทรงรู้ถึงความสกปรกภายในราชวงศ์ จึงได้พระราชทานทางหนีทีไล่ให้กับเขา เขาได้รับความไว้วางพระทัยจากฮ่องเต้น้อย เป็นเพราะฮ่องเต้องค์กรฝากฝังไว้แท้ๆ จากสถานการณ์ในตอนนี้ ฮ่องเต้น้อยมีพระดำริจะควบคุมอำนาจของราชสำนักแต่เพียงผู้เดียว ทว่าเวลายังมาไม่ถึง ส่งใจร้อนเกินไป ฮ่องเต้ไม่ใช่งานที่ดีอะไรจริงๆ ต้องเหนื่อยยากเพราะกิจการบ้านเมือง ฮ่องเต้ทุกพระองค์ของราชวงศ์ไปจี ดูแล้วมีพระชนไม่ยืนยาว นางพึมพำ ใหญ่เจ้าไม่เป็นห่วงสามีของเจ้า ข้าก็ทำงานเหน็ดเหนื่อย ไหนเลยจะสบาย จินจั่วเอ๋อดึงนางเข้าสู่อ้อมอก จุมพิตเบาๆที่ปากแดงและเลือดของนาง กระทำในช่วงลมหายใจ จูบอย่างบ้าอำนาจ ปิดผนึกปากของนาง นางเบิกตากว้าง แรกเริ่มก็ตกใจ ต่อมาก็ขัดขืน ภายหลังก็อ่อนยวบถึงที่สุด เขากอดนางเอาไว้แน่น จะไม่อาจขยับได้เพียงเพียงนิด กระแสความร้อนที่ห้ามไม่อยู่ เริ่มต้นขึ้นจากพวงแก้ม แผ่กระจายไปยังแขนขา ความรู้สึกซาบซ่านที่ปลายลิ้น ส่งจากปากไปทั่วทั้งร่างกาย ส่งถึงหัวใจ จูบนี้ของเขาป่าเถื่อนยิ่งนัก ทั้งขบเม้นทั้งไร่เรีย ไม่มีหลักการใดๆทั้งนั้น ราวกับหิวโหยมานาน รินร้อนเคลื่อนไหวหนักหน่วง ไปทั่วภายในปากอ่อนนุ่มของนาง บีบคั้นจนนางหมดทางหนี ได้แต่เกี่ยวกวัดกับเขา ลมหายใจของนางถูกเขากลืนกินจนหมดสิ้น แขนทั้งสองข้างยิ่งรั้งยิ่งแนบแน่น ทำให้ปอเพียวเมี่ยว ทำได้แค่เกาะเกี่ยวอยู่ในอ้อมกอดของเขา ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ เวลาผ่านไปนาน เขาจึงปล่อยนาง ใบหน้าหล่อเหลาของเขาแดงก่ำ ยังคงเรียริมฝีปากอย่างไม่รู้สึกว่าเต็มอิ่ม แววตาของเขายังคงยากที่จะคาดเดา แต่สีหน้าดูผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัด ดึงเอาภรรยาหมัดมาที่สองแก้มแดงเถือก หน้าอกยังสะท้อนขึ้นลงเข้าสู่อ้อมอกอีกครั้ง นิ้วเคลื่อนผ่านไปตามเส้นโค้งเว้าของนาง เสียงเอ่ยเฉยดังขึ้นข้างหูของนาง เจ้าบ้าบิ่นเกินไปแล้ว ภายหลังเรื่องก้อนหินเสากำแพงอะไรเช่นนั้น อย่าได้พูดอีก เขาคิดไม่ถึงเลยว่าภรรยาตัวน้อยของเขาจะใจกล้าเพียงนี้ ถึงขนาดกล้าพูดต่อหน้าฮ่องเต้น้อย ต่อให้จะทำเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่เขากลับรู้สึกว่ามีภรรยาเช่นนี้ สามียังต้องการอะไรอีก ตลอดมาคิดว่าเป็นฝ่ายตามตื้อนางเพียงฝ่ายเดียว แท้จริงแล้วในใจของนางก็มีเขาอยู่ คิดได้เช่นนี้ ในใจก็ยิ่งหวานล้ำ ฮ่องเต้จะทรงหาเรื่องท่านเพราะเรื่องนี้หรือไม่ ต่อให้ในจมูกของนาง ใครยังอบอวลไปด้วยลมหายใจร้อนเผาๆของเขา ในปากยังมีรสชาติดิบเถื่อนของเขา ทุกส่วนล้วนทำให้นางไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืน แต่เรื่องนี้กับเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกัน นางไม่เป็นห่วงตนเองเลยจริงๆ คิดว่านางจะหามุมเล็กๆหลบซ่อนไม่ได้เชียว ข้าเคยบอกแล้ว เรื่องราวภายนอกมีค่าอยู่ ฟ้าถล่มก็ยังมีค่า เจ้าแค่คลอดลูกอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว นางส่งเสียงฮือผลักจินจั่วเอ๋อออกห่างเล็กน้อย พูดตรงๆ ข้าก็แค่สิ่งของที่ไว้คลอดลูกของท่าน หากคลอดออกมาเป็นผู้หญิง ท่านก็คงไม่ต้องการแล้วกระมัง เสียงหัวเราะทุ้มต่ำเล็ดลอดออกมาจากลำคอของจินจั่วเอ๋อ เจ้าคิดว่าผู้หญิงคนใดก็สามารถคลอดทายาทของข้าจินจั่วเอ๋อได้อย่างนั้นหรือ ไม่ว่าเจ้าคลอดลูกเป็นหญิงหรือชาย ที่ข้าต้องการมีเพียงลูกของเจ้ากับข้า แสงเทียนมงคลวูบไหวทำให้ป๋อเพียวเมี่ยวมองใบหน้าของเขาไม่ชัด แต่ด้วยความใกล้ชิดระหว่างกัน กลับทำให้นางที่สัมผัสเฉียบแหลม รู้สึกได้ว่าคำพูดของเขาไม่มีสักนิดที่หลอกลวง จู่ๆขายาวของเขากระทาบทับลงมาแนบชิดกับขาของนาง ประสานนิ้วกับนิ้วมือของนาง ฝ่ามือประชิดฝ่ามือ นอนเถิด ดึกแล้ว คืนนี้นางรอดไปได้เช่นนี้จริงๆ หรือว่าป๋อเพียวเมี่ยวแอบคิด ชาติก่อนไม่ใช่ว่านางไม่เคยคบหาดูใจ เรื่องเพศเป็นความต้องการปกติของหญิงและชาย หากเรื่องบนเตียงลงตัวก็เป็นประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยม เพียงแต่มาถึงที่นี่ประสบการณ์ครั้งแรกนับว่าอย่างนั้นอย่างนั้น ทั้งยังทำให้นางเจ็บจนลงเตียงไม่ไหวต้องสองวัน สำหรับคืนแต่งงานคืนนี้ ที่จริงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรดีๆ เขาไม่ได้ลุกเข้ามาตั้งแต่ยามขึ้นเตียง ทำให้นางสงบใจไปได้ครึ่งหนึ่ง แต่ก็อดไม่ได้ที่จะผิดหวัง เฮ้อ นี่เป็นความย้อนแย้งของผู้หญิง จินจั่วเอ๋อหลับตาเกาะนางเอาไว้ ลมหายใจค่อยๆเป็นจังหวะ สัมผัสได้ถึงร่างกายแข็งทื่อของนาง ทันใดนั้น หัวเราะเสียงต่ำพูดขึ้นว่า เมียวเอ๋อ พวกเรายังมีวันเวลาอีกมาก วันรุ่งขึ้น ทั้งสองล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ เปลี่ยนเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นมงคล จินจั่วเอ๋อจูงมือป๋อเพียวเมี่ยว ด้านหลังมีเพียงฮาวาเอ๋อกับสาวใช้ ที่ชื่อเฉียวเหอติดตามพานางไปรู้จักครอบครัวจะว่าไปแล้วคนในจวนจินไม่มาก ถึงรุ่นของจินจั่วเอ๋อเจ้านายจวนเซิ่งอ่องแท้ๆมีเพียงจินเหล่าไท่จินกับจินจั่วเอ๋อสองคนส่วนท่านอะไรท่านลุงของเขามีคฤหาสน์แยกอยู่ต่างหากเรื่องเช่นนี้นับว่าพบเห็นได้น้อยในยุคสมัยโบราณตระกูลมากมายไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่บ้านก็ต้องอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่เป็นเช่นนี้จึงได้เกิดปัญหานี้เลือนหลังตามมามากมาย จวนเซิ่งเจิ้งอ๋องแตกต่างตรงที่ตำแหน่งของจินจั่วเอ๋อสูงส่งเกินไปสำหรับเขาแล้วเลี้ยงดูวงศาคณาญาติไม่นับว่าเป็นปัญหาแต่หากให้อยู่ร่วมในคฤหาสน์เดียวกันแล้วก็ขอโทษด้วยเขาไม่เอาเขาไม่อยากให้ยามที่เขายุ่งกับงานในราชสำนักจนเหมือนสุนัขกลับมาแล้วหูยังไม่ได้รับความสงบโดยเหตุนี้จินจั่วเอ๋อจึงไม่ได้แยกตระกูลแต่ไม่อยู่ด้วยกันธรรมเนียมเช่นนี้เริ่มต้นที่เขาไม่ใช่ว่าญาติรุ่นบิดาเหล่านั้นจะไม่พร่ำบ่นแต่ก็เป็นเพียงช่วงแรกเท่านั้นเพราะเขาไม่เคยตัดเงินทองของบ้านใดญาติเหล่านั้นค่อยๆดิมรสว่าการที่แยกออกมาอยู่เองเรื่องการพบปะสังสรรค์ต่างๆบริเวณพื้นที่ส่วนรวมอยากจะทำอะไรก็ทำนั้นสบายแค่ไหนจึงได้ปิดปากสนิท ส่วนเหล่าไท่จินแต่ละบ้านต่างก็หวังว่าจะได้ดูแลผู้หญิงผู้เฒ่ายืนยันหนักแน่นว่าจะอยู่ในคฤหาสน์ที่มีความทรงจำตลอดทั้งชีวิตของนางกับสามีไม่ยอมเคลื่อนย้ายแม้แต่ก้าวเดียวแน่นอนว่าลูกสะใภ้ของแต่ละบ้านก็จะไม่ลืมที่จะแสดงความกตัญญูมาพูดคุยหยอกล้อสนทนาพระธรรมคัมภีร์กับเหล่าไท่จิน เล่าเรื่องสนุกของรุ่นหลานให้ฟังอย่างสม่ำเสมอห้องโถงใหญ่ของที่นี่กลายว่าตั้งอยู่อย่างเป็นเอกเทศไม่ว่าจะเป็นสวนอาคารรวนเรียบง่ายและสง่างามแฝงไปด้วยความน่ายำเกรงและรอยด่างที่กาลเวลาทิ้งเอาไว้แม้แต่หน้าต่างทรงม้วนหนังสือก็เช่นกันจินจั่วเอ๋อพาป่อเพียวเมี่ยวมาถึงความเป็นอยู่ของจินเหล่าไท่จินมีเวลาตายตัวแต่ละวันนางจะตื่นแต่เช้ามาสวดมนต์แม่นมมู่ที่ติดตามนางมาหลายปีคอยรับใช้อยู่ข้างๆยามนี้เดิมเป็นเวลาพักของนางแต่พอเป็นวันพิเศษลูกสะใภ้ของแต่ละบ้านก็มากันแล้วทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รวมตัวกันอยู่ในห้องคนนั้นพูดคำคนนี้พูดคำเล่าเรื่องสนุกมากมายอย่าให้นางหัวเราะห้องโถงอย่างที่แต่เดิมเงียบเชียบกลับมาคึกคักขึ้นมาอย่างหาได้ยาก จินจั่วเอ๋อแต่งภรรยาเป็นเรื่องใหญ่ของจวนจินไม่พูดถึงว่าแต่ละบ้านกว่าจะรวมตัวกันได้ไม่ง่ายเหล่าไท่จินยิ่งกระปี้กระเป๋าแค่คิดถึงหลานชายคนโตกับเด็กในท้องของหลานสะใภ้นางก็ยินดีจะนอนไม่หลับทั้งคืนลูกชายของคนทั่วไปที่อายุเท่าจินจั่วเอ๋อต่างก็มีลูกชายลูกสาวเป็นขยงตั้งนานแล้วเขากลับอ้างว่างานราชการยุ่งยากไม่มีจิตใจแต่งงานอยู่เวลามาจนอายุปูนนี้น่าเสียจนจวนจินเป็นหัวข้อสนทนาภายในเมืองหลวงน่าจะเหล่าไท่จินหมดหวังไปแล้วเมื่อก่อนหญิงสาวที่นางดูเอาไว้ให้ไม่เข้าตาเขา ไหนเลยจะรู้ว่าด้ายแดงของเย่เหล่าผูกไว้นานแล้ว ที่ควรเป็นของเขาสลัดอย่างไรก็ไม่หลุด งานแต่งงานนี้เขาดิ้นรนจึงได้มา อุปสรรคที่เกิดขึ้น จินเหล่าไทจินเห็นเองกับตา บางทีนี่ก็คือชีวิตของคน สิ่งที่คนอื่นยื่นให้ถึงมือ ไม่แน่ว่าจะถูกใจ สิ่งที่ตนตั้งใจให้ได้มาถึงยิ่งหวงแหน ทั้งสองเข้าไปในห้องโถง แค่ก้าวเข้าประตูก็เห็นชายหญิงมากมายเต็มห้อง สวมทองใส่เงินงดงามหรูหรา ทุกสายตาพุ่งตรงไปที่สะใภ้คนใหม่ ผู้อ่อนไหวและสดใสดุจดอกไม้ ป๋อเพียวเมี่ยว มองตรงไปข้างหน้า เคลื่อนไหวตามการเคลื่อนไหวของเซียนจั่วเอ๋อ ท่านย่า หลานพาภรรยามายกน้ำชาแล้วขอรับ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ